น้อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้รถสภาพดีมากเลยครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ รถข้าราชการครูใช้ครับ ใช้น้อยดูแลอย่างดี Nissan Sunny นะครับ ปี 2002 เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ ภายนอกสวยเงางามครับ ภายในก็สวย เบาะหนังสีครีมสวยมาก ตัดแผงสวิตช์นะครับ เป็นลายสไตล์ VIP เลย สีภายนอกบรอนซ์สีเดิมโรงงานครับ สวยๆ เหมาะสำหรับครอบครัว ขี่เที่ยวเดินทางไกลจากตลาดก็ให้เหมาะเลยนะครับ กับราคาเงินสดเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ รถสภาพดีปียังใหม่ปี 2002 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลย เครื่อง 1,600 ซีซี เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน 9195 เบนซิน ใช้กุญแจ 2 ดอกครับ มีกุญแจให้ 2 ดอกเลย ภายในลายไม้สวยหรูทั้งคัน ห้องเครื่องสวยสะอาดกริบเหมือนใหม่ ภายในครับสวยๆ ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน มีไฟตัดหมอกให้ด้วยครับ เกียร์ออโต้ ตัดแผงสวิตช์ลายไม้ ห้องโดยสารสวยงามสะอาด ตะเข็บเดิมๆ บอดี้เดิมๆครับ ไม่มีรอยชน มีเครื่องเสียง USB ให้ด้วยนะครับ ทะเบียนภาษีพร้อมโอนครับ ภาษี 66 ธันวาครับ ใช้กันยาวๆยันปลายปีเลย รีวิวดูกันเรื่อยๆกันครับ คันนี้เดิมทั้งคันครับ แม็กยังเป็นแม็กเดิมโรงงานเลย ยางปี 19 ใช้ได้ยาวๆ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่ โรงพยาบาลคลองสามวา กทม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรเบอร์ไลน์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าฟังรายละเอียดไม่ทัน สามารถเปิดเข้าไปอ่านได้ที่ใต้คลิปเช่นกัน คู่มือบุ๊กสวิตก็มีให้ครบนะครับ คันนี้สภาพดีมากครับ เดิมๆเหมือนใหม่ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ